ใจแทบพังแต่
สบายดีป่าลุงพอพอส่องน้ำมัดคือเก่าป่าลุง มื้อนี้อยู่นาป่าลุงเอ้ย โอ้ยแดดขนาดป่าลุง โคตรว่าแดด มื้อนี้ออกมา เยี่ยมเถียงป่าลุงเอ้ยก็มาเห็นเห็นมะม่วง มะม่วงในกกนี่แหละป่าลุง เป็นไดมันพอพอดีกินแล้วบ่กาวว่าซั่นนี่ น่าสิย่างป่าลุงเอ้ยหากเราก็สิลองเอาไปซีมเบิ่งก่อน หาเดี๋ยวเอาต้องเยี่ยมหมากใหญ่นะ
เขาอดใจบ่ได้เขาเห็นมะม่วงเขาเลย
ปาดดกเด้ป่าลุงไอ้ปีนี้
มาชิมคาต้นคัน
อันปีกายนี่บ่อยากดกปานใดปีนี้ดกเบิ่งแหน่ป่าลุงสังเกตเบิ่งท้องงามัน
น้องมดว่าอัน
หมากน้อยๆเราสิลองไปซีมเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
คันไผสิมาลักม่วงนะอย่าอันสิเขียนป้ายเอาไว้อย่าปิดเด้อข่อยข่อยข่อยสิกินข้าต้นข่อยขึ้นไปนั่งเหียกิน
อิหยัง <laughs> พู้นน่ะเบิ่งแหน่ป่าลุง ดกขนาด อันเอาเอาเป็นพวกเด้อน้องเยี่ยม มะม่วงน้อยนี่ป่าลุงหมากส่ำนี้พอดีข้อยว่า มันยังน้อยอยู่เจ้าว่าคมส่ำบ่จักเนี่ย น้องเยี่ยมว่าใหญ่แล้วว่าซั่น ออกมามื้อเช้านี่เราก็เลยออกมาส่องเบิ่ง มาส่องเบิ่งเถียงพร้อมป่าลุงให้เขาน้องเยี่ยมเอาถ่าเด้อ เอาเวิกเอาน้องเวิก เอาหมากใหญ่เด้อ หามันก็มีอยู่ป่าลุงไอ้หมากใหญ่มัน นี่หมากนี่ เด้พวกนี้ทั้งปีหมากใหญ่ได้พี่ นี่ ก็พอใหญ่อยู่ป่าลุงมันหมากใหญ่หมากน้อยเนาะ หมากใหญ่หมากน้อยป่าลุงเอ้ย นี่ หมากอย่างนี้หมากละข้ามบ่ต้องเอาในออกป่าลุงเพราะมันยังบ่ทันละมีในเด้ เราสิพาป่าลุงมาเบิ่งเถียงก่อน ว่าเป็นอะไรแหน่ ห้องน้ำเพราะว่าหลังจากบ่มีคนอยู่เด้ป่าลุงเอ้ย อันโหลดเด้อคลิปจ้ะน้องเยี่ยม อันโหลดเด้อวะคลิปจ้ะนะ ป้าต้องคนบ่อยู่ก็สิประมาณนี้ป่าลุงเอ้ยเพราะว่าบ่มีคนอยู่เด้ เออ เถียงบ่มีคนอยู่ก็สิประมาณนี้ป่าลุงเอ้ย หากไก่แบบว่าไก่นะยังอยู่ในอยู่หน้าครบกูโตเลยไก่นะ อันพอน้ำมอสเข้าไปบ่ค่อยหลายปานใด ไก่อยู่หน้าประมาณบางห้าสิบกว่านี่แหละป่าลุงเอ้ยไก่ ตะกี้ว่าพอน้องมอสสินอนนาก็บ่ได้นอนป่าลุงเอ้ย ยังคือเก่าเนาะ แบบว่ามันก็สิแปลกตาหน่อยนึงเพราะว่าบ่มีคนอยู่เด้ เขาไก่เพิ่นบ่ นะ ดีป่าลุงอันสิเป็นไก่ ไก่แม่ไข่เพิ่น มันไข่หักส่วนหลายเขาเจ้าก็มาลักเอาป่าลุงเอ้ย เขาเจ้าโจมดินไข่ ไข่ห้าไข่มีสามไข่ โอ้ไข่ไร้แม่อีหลีสันนี่นะ บางคนเขาจะก็โจมไปทั้งไข่โจมไปทั้งแม่มันเลยบ่รู้ไง อันนี้ก็สิเป็นบักหุ่งเฮา <laughs> เหลืออยู่สามหมากสี่หมากน้อยบ่รู้ไง ประมาณนี้แหละ หาไก่อยู่นั่นพอน้องมอสเพิ่นก็ออกมาเบิ่งอยู่ตอนเช้าตอนแลงเพิ่นก็ออกมาบ่รู้ไงเกลือไก่เพิ่นหากสำหรับเฮาเอิ้นน่ะเพิ่นบ่มาได้ไก่ เฮาเอิ้นน่ะเพิ่นสิบ่มาเพิ่นสิมากินทับป่าเท่าเราพู้น หลายแฮงว่าซั่นไก่หากเจ้าไปทางไทยเบิดบ่รู้บางเทื่อก็ไปทางเถียงเขาเจ้าพู้นไก่ หึ นึกว่าอิหยังบ่รู้มันนก พู้นเบิ่งแหน่ หยอกกันเลย คักอย่างเดียวบ่ลุงพออยู่บ้านน่ะอ้าวอ้าวอยู่อยู่หน้านี่ลมคักขนาดบ่ลุงเอ้ย ลมพัดวอยๆ หักอย่างนี้ใช้ได้อย่างเดียวบ่ลุงมันเจาะมันบ่กว้างปานใด งัวควายเขาเจ้า ออกมาเบิ่งเถียงเฮาหลังจากน้องมอสก็บ่ได้ออกมาตั้งแต่เหิงเลยบ่ลุง มื้อนี้ออกมาเบิ่งเถียงแล้วก็มาจอบบักม่วงเลยบ่ลุงเอ้ยมาเบิ่งบักม่วงว่ามันใหญ่ส่ำใดเลย แล้วเราก็สิมาซีมเบิ่งมากินเบิ่งมันสิเป็นอะไรมันยังน้อยอยู่มันยังบ่ทันได้ใหญ่ อืมเป็นได้เด้เนาะบ่ลุงเอ้ย ผู้ต่อยบักม่วงเฮา ได้จักหมากแล้ว เมื่อกี้นี่นอนหลับ <laughs> เป็นจั่งใดฮะ
เอา
ยังพอเลยเนี่ย นี่เนี่ยบ่ลุงเอ้ยหมากใหญ่หมากน้อยอะสำหรับ
เราโหลดคลิปแล้วใช่หรอ
แนวแล้ว น่าสิประมาณวางวางทิศกว่าบ่ลุงเอ้ยมันน่าสิใหญ่กว่านี้มันยังสิพอได้กิน มากระทันยังคือสิแหละ
มากระทัน
มันก็ทันองุ่น
มากระทันองุ่น
มันเบิดเท่านี้บ่บักใหญ่มันน่ะ พอแล้วเนี่ย
พอแล้วพากันเมื่อยต่อยแล้ว
อ่าพอแล้วพากันเมื่อยต่อยแล้วซั่น อันข้อยกินผู้เดียวก็บ่อิ่มเลยนะ
แล้วก็บอกว่าอยากไป เดี๋ยว
มามาต่ออีกมาต่ออีก
เอาที่อะไรแม่งคิดวิได้เพิ่มกู
ฮะ
วิได้เพิ่มคน
อ่าถ่ายคลิปข้อยข้อยสิลองขึ้นเบิ่งซะ เก็บเด้อน้องเวิร์ก
ไปไปลงมุกจับกล้องลูก
เออบ่ยาก โหลดคลิป
เด้อ
โอ้น้องมอดเพิ่นสิขึ้นได้บัดนี้ปะลุงเอ้ยน้องเว็บจับกล้องให้
หมดแดงเอ้ยขอขึ้นกกใหม่หน่อยเด้อ
โหด
ขอน้ำแดงหลายๆบ่
มันมันกัดมวยเด้อ เอาก็บ่เคยกินกกใหม่ยักเถื่อ เคยขึ้นอยู่แต่เฮิงขึ้นกัน ไม่ใช่บักม่วง
มักม่วงอยู่ซ้ายห้องหาที่บักหมกม่วงกับบ่คานอีกห้องกับบ่คาน บัดอยู่ว่า <laughs> สบายดีปะลูก
เก็บเด้อ
โอเคโอเคสิเก็บ
ยังบ่ได้มาบักม่วงให้เก็บบักม่วง
เพิ่นขึ้นง่านี่ปะลุงเอ้ย
เห็นแล้วห่วงหมากน้อย หมากใหญ่มันอยู่สูงสูง
หน่อย มันอยากจะกินกับพ่อแห้งอะค่ะ
โอ้ยวิ่งมาโกเนาะ
เอาบ่ใหม่
บ่ข่อยหมากแต่ถ้าข่อยจะเอาลงได้นี่นี่ เก็บโลด
เอาก้อน
หน่วยบักม่วงเพิ่นหั้นน่ะ
เก็บเป็นหนาข่อยเก็บเก็บ
โอ้ยฉันมีปัญหากันได้บ่มึงเลือกกินอะไร
<laughs> อย่าอย่า
อ้าวบ่มีหอดแห่
บักม่วงแต่ละหมากเพิ่นถิ่มลงมาหั้นนะ
ตัวร้าย
หน่วยน้อยอีหลีหลอ
ตัวใหญ่กับสำนีฮะ
เฮ้ย <laughs> บ่เข้า เราก็บ่แม่นหลายเติบฝีมือบ่ดี
มันบ่มี
นี่นะ หมากอันอันหมากอัน
มากนี่ใหญ่ข่อย
คือกับหมากองุ่นบ่ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรเนาะเหละๆมันก็ทันแหละนะ แบบ
หมากองุ่น มาเบิ่ง
มันเป็นได้อ้าว
โย <laughs>
หาเบิ่งอยู่ทางลุ่มนะ
ยางม่วงหน่อยใช่ เบิ่งยัง
ลูกม่วง ม่วง
น้องมอสลงมาปะลุงเอ้ยเพิ่นขึ้นได้มะม่วงสองสามหมาก
<laughs> เดินบวกสักหน่อยลงเลยเนาะ
อืม
โอ้โห มันมีอยู่ของมันอยู่เท่างาเดียวมันดิ งาใหญ่ขนาด บางงาบางทีหัว
สังเกตต้นมะม่วงมะม่วงอันน้องมอสปะลุงเอ้ย ต้นบักใหญ่ หากแต่ มันเตี้ย บ่ได้สูงก็เลยขึ้นง่าย หากมดแดงหลายปะลุงเอ้ย
เล่นแนวกินนะเห็นบ่บอกข่าว
นี่หลากวะ
ค่ะ
มะพร้าวไฟเด้อค่ะ
เออกินแล้วสักอยากดิของไผ่
ไปไปต่อยไป
มะพร้าวมีใหญ่ถวด
โอเค
เราบ่หายหรอก
ขอนำลาวหมากหนึ่ง
ขอแม่ขอแม่ขออยากเลย
<laughs> สิเอาพากันเฮ็ดได้กิน
หากิน
อันนี้เห็นละ
ไม่ใช่ผ้า
โอ้ยเลื่อนเลย สั่งคามเว้ย สิยังได้กิน พาลงนะครับเงียบๆเข้าปาก
เงียบๆว่า ใกล้แล้วต้นมะม่วงเจ้ามันเตี้ยเนาะ
เตี้ยบ่มันเตี้ยบ่นี่นะ จริงๆว่าเตี้ย
ไอ้มันจะเจียจะหมุนแดงร้ายแล้ว
หมดแล้วยังวะ เตี้ยหักแต่หมดหลาย ลงมาเพิ่นสิมาหามะม่วงเพิ่นว่า <laughs> เก็บเบิดเลย
ไปเมื่อปะเป็นความความเนี่ย
สิเมื่อและปะลุงเอ้ย
โอ้โห
สาวกินหมดทำแล้ว
มันมีของอยู่ช่วง
นี่ก็มันโยสง เธอทำเองนะขันโฆษณาหรอ
เออ
ใครจะขับรถบัสนี่ฮะ
น้ำมดครับ
น้องมอดขับว่าซั่น มันมีอยู่บ่รู้ผมบอกว่ามันทำงานเดียวกันแม่นฮัดแต่มันต้องเยี่ยมต่อยเอาบ้านนั้นได้เป็นคู่เลย หากเพิ่นบ่ต่อย เพราะว่าต่อยย้านหมากน้อยมันหล่นบ่ลุงเอ้ย ฮอนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุงแต่พอคลิปหน้าปะลุง สบายดี ลมแรงๆปะลุงเอ้ย